สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดบางทรายนะคะ ทุกคนเราแวะมาเก็บบรรยากาศนะคะ ในโรงเรือนะคะ ทุกคนก็เป็นเรือพรพระเทพนะคะ เรือเจ้าแม่มัตซี แล้วก็เรือเจ้าพระยานะคะ ขออนุญาตอ่านประวัติคร่าวๆนะคะ ของเรือพรพระเทพนะคะ เรือที่มีชื่อเสียงมากๆนะคะ ของวัดบางทรายในสมัยก่อนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จัดให้อยู่เป็นประเภทเรือยาวโบราณนะคะสำหรับประวัตินะคะ เรือพรพระเทพในสมัยนายชลอศักดิ์เกิดเทศเป็นรัฐมนตรี ในครั้งนั้นได้ทำการชักลากไม้ลงจากป่าบ้านน้ำเลาอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ใช้เวลาชักลากไม้ถึง สามวันสามคืน แล้วจึงว่าจ้างให้ช่างดำนะคะ หรือว่านายสุวรรณฤทธิโสมอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร เมื่อคราวว่าจ้างช่างดำมาขุดเรือนั้น ท่านพระมหาสำเภาไม่เคยพบหน้าค่าตาช่างดำมาก่อนนะคะ ได้ยินเพียงแต่ชื่อเสียงที่เขาล่ำลือกันเนาะถึงฝีมือในการขุดเรือ เพราะก่อนหน้านี้ได้สร้างเรือมีชื่อเสียงถึงสองลำคือเทพนรสิงห์และเจ้าแม่ตาปีนั่นเองนะคะทุกคนสำหรับราคาค่าจ้างในสมัยนั้นนะคะ ก็ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ ถือว่าแพงมากๆนะคะในสมัยนั้น ลงมือทำการขุดเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะคะ แล้วก็ลงน้ำครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะคะ ระยะเวลาในการขุดทั้งสิ้น สี่สิบห้า วันค่ะทุกคน สำหรับสัดส่วนของตัวเรือนะคะ เรือพรพระเทพนั้นมีความยาวของเรือ สิบสี่ วา หนึ่ง ศอก เก้า นิ้ว ความกว้าง สี่สิบ นิ้ว รอบอกกว้าง หกสิบ เซนติเมตร ตัวเรือหนา หนึ่งจุดห้า นิ้ว มี ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า กระทง สำหรับที่มาของชื่อเรือนะคะ นามพระราชทานพรพระเทพได้มาจากการกราบบังคมทูลขอมา ด้วยเหตุที่หลวงพ่อพระเดชพระคุณเจ้าคุณศิรขันธ์วัดโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง เป็นพระผู้ใหญ่สายธรรมยุทธ์ที่สมเด็จพระเทพทรงนับถืออยู่เดิม ได้ดำริให้ขอพระราชทานชื่อเรือจากพระองค์ท่านเพื่อเป็นเกียรติเป็นสีแก่เรือผ่านทางการผลักดันจากท่านผู้หญิงวจี ถือเป็นเรือ ห้าสิบห้า ฝีพายลำแรกของช่างดำอีกด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จากสยามนาวานะคะทุกคน และนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับใครอยากมาเที่ยวชมก็มาได้ที่วัดบางทรายได้เลยนะคะ ทุกคนจังหวัดพิษณุโลกของเรานั่นเองนะคะ สำหรับเรือพรพระเทพนะคะ เมื่อสมัยก่อนเราเคยได้ดูการฝึกซ้อมลงน้ำจริงที่หน้าวัดบางทรายด้วยนะคะ สมัยเรียนประถมเลยนะทุกคน แล้วก็เคยไปดูเขาแข่งที่วัดใหญ่ด้วย ก็สำหรับแฟนๆเรือยาวนะคะ ที่ชื่นชอบการแข่งขันเรือยาวก็ติดตามได้ ในช่วงน้ำหลากนะคะ ทุกคนก็จะมีการแข่งขันกันอยู่เรื่อยๆเนาะสำหรับใครอยากเห็นเรือพรพระเทพจริงๆเลยก็มาที่วัดบางทรายได้นะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ากลับมาที่บ้านพิษณุโลกอีกก็จะแวะมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ